คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ คลิปนี้ครับมาพบกับ สูตรเก่าเล่าใหม่จะเป็นอีกสูตรหนึ่งครับที่เข้ามางวดที่ผ่านมา ทำผลงานได้ใช้ได้เลยครับโดยเฉพาะสูตรนี้นะครับ3ดาว งวดที่ผ่านมานะ ต่อไป4ดาว อยู่กับเรามา4งวด2เดือนแล้วนะครับสถิติ10งวดก็เป็น11งวด คำนวณกัน369ครับนั่นคือสูตร110บนนะครับ2ตำแหน่ง110บนนะครับเข้าทั้ง2ตำแหน่งเพราะมันเป็น99ครับ99นี่ครับ คำนวณได้369ออก997 9เข้าในตำแหน่ง110บนถูกต้องนะครับ ใช้สูตรง่ายๆครับสูตรนี้เราใช้แค่หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1ไปบวก2 3 3คงที่ งวดที่ผ่านมาครับ1กันยายน หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1คือเลข1ครับ บวก2คงที่ได้เลข3 3เดินหน้า3ได้6 6เดินหน้า3ได้9 2 6 9ออก9 9 7 9เข้าในตำแหน่ง110บนถูกต้องครับ เดี๋ยวจะให้ดูทบทวนสูตรนี้นิดหนึ่งครับ ก่อนที่จะ3ดาวนี่ครับมาดูกัน ใช้แค่หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1นะครับบวก2 3 3คงที่ นี่ครับ703 0เข้าตำแหน่ง10บน3เข้าตำแหน่ง10บน938นี้4เข้าตำแหน่ง110บนนะครับ446 0เข้าตำแหน่ง100บน095 5เข้าตำแหน่ง100บน567 3เลข6ครับเลข6เข้าตำแหน่ง10บน967นะครับ2กับ5นี่เข้าตำแหน่ง110บน8เข้าตำแหน่ง10บน286นะครับ จากนั้นมาเราก็มาดูงวดนี้วันที่1สิงหาคมนะครับ369ออก391เข้าตำแหน่ง110บนหน่อยครับ110บนเองนะครับนี่1สิงหาคม หลังจาก1สิงหาคมแล้วก็ มาที่16สิงหาคมถูกไหมครับ16สิงหาคมคำนวณได้เลขอะไรตอนนี้ขึ้นมาเป็น2ดาวแล้ว9งวด หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1เลข3บวก2ได้เลข5 5บวก3ได้8 8บวก3เป็น11ได้เลข1 581ออกอะไรครับ811แล้วก็เข้า110บนเองนะครับ นี่นะครับสูตรนี้เข้า110บนมา3-4งวดติดกันนะครับทั้ง2ตำแหน่งนะแต่ตำแหน่งเดียวนี่มันสถิติ11งวดแล้วนะครับ8กับ1ก็เข้ามา811งวดที่ผ่านมาล่าสุด369ออก997แล้วก็เข้า110บน เพราะเป็นเลข9คู่หน้านะครับ เอาลองมาดูครับ สูตรนี้จะยังคงอยู่อีกต่อไปหรือเปล่าเดินหน้าไหวไหม นะครับในตำแหน่ง100 ร้อย-สิบบนนะครับ โดยเฉพาะตัวนี้เราต้องให้เข้าไปแล้วครับ กี่ดาวแล้วครับ3ดาวเป็น4ดาวแล้วครับ สถิติ11งวด ไม่ธรรมดาครับ16กันยายน ติดตามชมให้ได้นะครับลุ้นกันว่าสูตรนี้จะเป็นยังไง ใช้หลักการง่ายๆครับ หลัก13ตัวหน้าครั้งที่1บวก2 3 3คงที่2บวก2ได้4ครับ4บวก3ได้7 7ไป3เป็น10ได้เลข0รอผลครับ เด่นร้อย-สิบบนงวดวันที่16กันยายน คำนวณได้เลข4เลข7เลข0ครับ ก็ฝากไว้พิจารณาดูนะครับอย่าลืมนะครับสถิติ11งวด หลัก10 3ตัวหน้าครั้งที่1บวก2 3 3คงที่ พบกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ
คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย